สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผลลัพธ์ของการใช้จุลินทรีย์นะครับ ชนิดบริสุทธิ์นะครับไม่มีเชื้อโรค อื่นๆปนเปื้อนมานะฮะ อ่าในนี้จะเป็น อ่าในส่วนของ บาซิลัสซับทิลิสกับคอคัสนะฮะแล้วก็ยีสต์ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ อ่าเมื่อก่อนต้นนี้โทรมมากนะครับ กิ่งก้านไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แทบจะเหลือแต่แต่กิ่งอะแล้วใบไม้ร่วงนะครับใบ เนี่ยร่วงมาที่โคนผมไม่กวาดไปเผาไม่อะไรนะคือ ใช้ห่มดินนะครับห่มรากห่มโคนนะฮะ แล้วที่เปื่อยยุ่ยเนี่ยคือนั่นแหละ ผลของผลงานของบาซิลัสซับทิลิสและคอคัสนะครับช่วยย่อย ให้มันเป็นดำๆนี่ดูนะ นี่มันย่อยอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ย่อยใบไม้ให้กลายเป็นธาตุอาหารแล้วก็ซึมลงดินไป สู่ราก ให้รากกินนะฮะ แล้วก็ ยีสต์นะครับก็ช่วยให้ ใบ ใบเขียวนะฮะใบเขียวคืนสีให้กับใบพืชแล้วก็ ควบคุมโรคพืชนะครับไม่ให้พืชเป็นโรคง่ายนะฮะ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของเชื้อรานะครับเดี๋ยวให้สังเกตต้นก่อนนะครับ เห็นไหม ปกติอะตอนนั้นนะต้นเนี่ยที่ใบร่วงเพราะว่าเป็นรากเน่าเป็นเชื้อรานะครับไฟทอปเทอร่านะครับ มันจะมาแถวๆระดับเนี้ย นะ อ่าเห็นไหม เชื้อราไตรโคเดอร์มาจะทำงานโดยการก่อใยถ้าเขาเจอเชื้อรา ตัวอื่นที่มันไม่ดีเขาจะทำการก่อใยคุมใยสีเขียวๆเลยเพื่อกินเชื้อราตัวนั้นนะฮะเนี่ยเห็นไหมตามต้นแสดงว่าตามต้นอ่ะมีอยู่เขาถึงก่อใยเขียวขนาดนี้เพื่อจะดักดักจับกินเชื้อโรคเชื้อราตัวอื่นนะฮะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามีไหม อ่าตามโคนก็มีเดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมเป็นใยๆเนี่ย นี่นี่นี่อย่างนี้เลย อ่าแล้วเดี๋ยวดูนะครับ ตามราก แต่ก่อนเป็นรอยเน่านะครับเน่าแบบ ต้นนี้ยังไม่หายดีแต่ว่าดีแล้วนี่มันจะเน่าเน่าเน่าลักษณะเป็นเยิ้มๆแบบนี้เห็นไหม เนี่ย อืมแล้วก็ซอกนี้นะครับเมื่อก่อนนี่ทั้งซอกเลยนะครับนี่ระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะ เนี่ยเมื่อก่อนนี่เน่ามาถึงแบบ เนี่ย ทั้งซอกเลย ถึงตรงนี้เห็นไหมสังเกตได้จะเขียวๆเป็นใย แล้วตอนนี้เหลือแค่นี้นะฮะเหลือแค่นิดเดียวเองดูไกลๆนี่แล้วเดี๋ยวดูเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคุมนะครับเน่าเยิ้มมาถึงมาถึงตรงนี้เนี่ย เนี่ยแถวๆจุดๆนี่คือรอยเก่านะฮะที่เน่า ดำเยิ้มตอนนี้เห็นไหม แห้งหายหมดเลย นี่เป็นผลงานของไตรโคเดอร์มานะ ปัจจุบันนี้ใช้มายังไม่ถึงเดือนนะครับ กินมาถึงนี่เลยเห็นไหมเนี่ย มันจะเน่าเป็นรอยเน่า คือทั้งหมดจะดำดำเยิ้มอย่างเงี้ย เนี่ย เปียกแล้วเหม็นมากนะฮะ เนี่ย เนี่ย นี่คือเน่านะฮะ เมื่อก่อนมันเป็นมาถึงเนี่ย ก็มี ไอ้หลักฐานเป็นรอยอยู่เนี่ยเห็นไหม มาถึงรากตรงนี้ ตอนนี้แห้งแล้วเห็นไหม แห้งแล้ว แล้วก็จากตรงเนี้ยเหลือแค่ตรงนั้น อืม ก็คือให้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีแค่นี้เอง ต้นนี้หนักมาก บอกตรงๆว่าเป็นราหนักมาก เอ่อ รากเน่า โคนเน่าหนักมากนะฮะเมื่อก่อน ตอนนี้เหลือแค่นี้นะฮะ แล้ว ดูพื้นดินนี่ยวบๆเลย เห็นไหม แล้วก็ใช้หลักการห่มดินเพื่อเป็นบ้านให้กับจุลินทรีย์ที่เราพ่นไป เห็นไหม ใบไม้อย่าทิ้งนะ มันเป็นธาตุอาหาร ห่มโคนไป อืม เดี๋ยวให้ดูโคนไกลๆ เห็นไหม มันดูดีขึ้น อืม นี่แค่นี้ต้นนี้ต้นเดียวนะ ผมกำลังจะชุบชีวิตมันให้มันฟื้น ผมมีภาพเก่าตอนที่ยังไม่ตัดลูกด้วยนะ อันนี้ตัดไปบ้างแล้วนะครับ เหลือหลอมแหลม พอตัดหมดแล้วกะว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็อัดจุลินทรีย์เข้าไปอีกให้มันย่อยปุ๋ยกินเยอะๆนะครับ เพื่อ เร่งใบให้มันมาอีกนะครับ เมื่อใบมาเยอะสมบูรณ์ดอกก็จะติดลูกมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อรอ รอบที่สองนะครับ รอบถัดไป นี่ ใบเริ่มจะเป็นร่มแล้ว เมื่อก่อนนี่เป็นอย่างนู้นน่ะนะเหมือนปลายกิ่งอันนั้นคือปลายกิ่งตายไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องหัดก่อนแต่ว่ากิ่งนี้ยังไม่ตายนะทั้งกิ่งน่ะ เห็นว่ามันจะมีใบใหม่มาเรื่อยเห็นไหม เนี่ย มันจะมีออกมา เนี่ย อ่ายังไม่ตายแต่ว่าปลายนู้นก็ อ่าน่าจะให้มันหักหล่นมาเองมันก็น่าจะเหลือสักประมาณขนาดเนี้ย นี่แหละ อืมช่างมันเหลือแค่นี้ก็มีลูกได้นะครับ ข้างบนก็ได้อีกนะ นี่เห็นกันชัดๆนะ เมื่อก่อนคือใช้สารเคมีนะบอกเลยว่าทาปูนแดงไปถึงนู่นเห็นไหม ตรงขาวๆเนี่ย ตอนนี้เลิกใช้ละปูนแดงมันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยว่าหายจริงๆ อืม ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูได้อ่าทาปูนแดง เคยหายกันบ้างไหมเอามาเอามีสวนไหนหายบ้างบอกเถอะ นะฮะมาบอกที อ่าใช้โพลีอาหรือว่าอุ้ยพูดไม่ได้ <laughs> ใช้ยาอะไรนะที่เป็นยาร้อนๆเนี่ยมันทุเรียนไม่ชอบพืชอื่นๆก็ไม่ชอบนะเพราะไอ้ยาร้อนเนี่ย ก็ต้องเป็นอะไรที่เย็นๆนะฮะเหมือนคนน่ะลองไปอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ดิ สบายไหมล่ะ ใช่ไหม อืม เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเขียวเลย ไม่มีโคนแดงนะครับส่วนนี้ผมพยายามจะเปลี่ยนจากโคนแดงเป็นโคนเขียวสมบูรณ์ตามธรรมชาติทั้งหมดนะฮะ โดยเลี้ยงด้วยเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้หลักการห่มดินของพระราชานะครับ อืม เพื่อช่วยในการทำโคนให้ไม่แห้งนะครับ ถ้าถ้าโคนแห้งรากก็จะแห้งนะครับ รากที่อยู่บนรากฝอยที่อยู่พื้นดินเมื่อโดนแดดเผานะครับ มันก็จะใบก็ร่วงเหมือนกันนะฮะ โอเค ดูนะครับ เนี่ย เน้นย้ำ เห็นชัดๆนะฮะ ว่าจากรอยเน่ารอยเก่าเห็นไหม เนี่ย เอาแล้วผมจะซูมทำไมยืนอยู่แค่ตรงนี้ เนี่ย อ่า อยู่แค่ตรงเนี้ยนะ เหลือแค่ตรงนั้นนะฮะ เหลือแค่ตรงนั้นนิดเดียวไม่กี่จุด อ่า ไม่เชื่อดู เนี่ย เหลือแค่เนี้ย อืม แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ เมื่อ เมื่อก่อนนี่ ถึงตรงนี้เห็นไหมเนี่ย รอยยังอยู่เลย นี่เหลือแค่ตรงนี้ เห็นไหม อืม แล้วก็จะมีใยของไตรโคเดอร์มาอยู่บ้างเป็นแห่งๆ นี่ แสดงว่ายังมีเชื้อราอยู่ยังไม่หมดนะครับ เขายังกินไม่หมด ยังฆ่าไม่หมดนั่นเองเนี่ย เนี่ย นี่ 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 ยังมีอยู่นะครับ อืม แล้วก็กับต้นมังคุดก็อยู่ใกล้กันนะ ก็ห่มดินเหมือนกันนะ ใบร่วงไม่เคยกวาดไปเผาไม่เคยอะไรเลย ดู อ่ะ มาดูต้นนี้นะ ต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ก็ติดโรคจากต้นใหญ่มาเหมือนกัน แต่จากฉีดจุลินทรีย์ไปแล้วนะ ดูไตรโคเดอร์มาทำงานนี่ฮะนะ อันนี้เห็นชัดกว่า เนี่ย นี่คือใยของไตรโคเดอร์มา เห็นไหม นี่เลยเขียวๆอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย นี่กำลังทำงานอยู่นะ เนี่ย นี่ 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 นี่เลย นี่แหละ ถ้าใครอยากรู้ว่าที่ดินของตัวเองมีเชื้อรา พวกไฟทอปเทอร่า หรือว่าเชื้อราตัวอื่นอยู่หรือไม่เนี่ย ลองเอาไตรโคเดอร์มาบริสุทธิ์นะ เน้นว่าต้องเป็นเชื้อบริสุทธิ์ ไม่ใช่เชื้อผสมแป้ง <laughs> เหมือนทั่วไปนะฮะ ลองไปพ่นดูแล้ว ถ้ามันขึ้นใยอย่างนี้แสดงว่าพื้นที่คุณมีเชื้อราแน่นอน อ่า เดี๋ยวดูแหวกหญ้ามานี่ นี่ นี่ มีเพียบเลยนะ ตอนนี้เมื่อคืนเมื่อเช้าฝนตกนะ มันก็เลยดูเปียกๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกไปสักวันพรุ่งนี้มาดู คือตรงเนี้ยมันจะชื้นชุ่มชื้นน้อยกว่านี้ มันเกือบๆแห้ง ก็จะเห็นไตรโคเดอร์มา ใยของไตรโคเดอร์มาชัดกว่าเดิมนะฮะ ถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวผมจะพาไปดูบอนสีนิดนึงข้างบนบ้านนะครับ ไปดูใยไตรโคเดอร์มาว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู นี่ เออ เมื่อเช้ามันฟูกว่านี้นี่หว่า <laughs> ผมเห็น เออ มันจะฟูแบบสวยเลยแหละ เป็นมีเขียว เขียวแบบ เขียวใบตองเลยแหละ เนี่ย นี่เป็นกระถางฮกหลงนะครับ บอนสี นี่ผมก็ลองราดไปดูนะครับว่าดินเนี่ย ผมซื้อมา ไม่ได้ซื้อต้นนี้เขาให้มาตั้งแต่เอามาเนี่ยคือยังไม่เคยเปลี่ยนกระถางจากที่เดิมเลยนะครับ ผมอาศัยราด จุลินทรีย์ที่มีไตรโคเดอร์มาเนี่ยลงไป จะดูว่าดินเนี่ยมันมีหรือเปล่าปรากฏว่ามีจริงๆเนี่ย เห็นไหมมี ให้เขากินเชื้อราในกระถางให้หมดนะครับเพื่อดินจะได้สะอาดเมื่อดินสะอาดก็จะได้ไม่มีโรคนะครับเพราะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ สาธุ สวัสดีครับ